ี่ MPM ผู้นำธุรกิจขายตรงอาหารเสริมเพื่อสุขภาพยอดผู้กระถูดโตไม่ยัง้งสวนกระแสยุคโควิด -19 ทีมกับประเด็นเด่นสุดสัปดาห์นะคะเราลงพื้นที่มาที่ย่านพญาไทค่ะเรามาตามหาผู้บริหารบริษัท Happy MPM จำกัดนะคะซึ่งเป็นบริษัทที่เติบโตวสวนกระแสเศรษฐกิจและสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ นายนพวัสัตว์เพื่อพรายประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการและนายนพวิสัตว์เพื่อพรายประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดบริษัทแฮปปี้เอ็มพจำกัดธุรกิจที่ยอดขายพุ่งทยานและอัตราการเติบโตของธุรกิจส่วนกระแสภาวะเศรษฐกิจและสถานการณ์โควิด -19 เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาได้ปรับตัวสร้างกลยุทธ์ให้นักธุรกิจโดยนําเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้เช่นระบบออนไลน์รวมไปถึงกลยุทธ์ที่ดูแลเครือข่ายตั้งแต่ต้นน้ําถึงปลายน้ําซึ่งทุกคนทํางานอย่างหนักอีกทั้งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของบริษัทมีคุณภาพและตอบโจทย์ของผู้บริโภคทำให้ไตรมาสที่ผ่านมาอัตราการเติบโตของธุรกิจพุ่งถึง300กว่าเปอร์เซนต์และมุ่งหวังว่าไตรมาสหน้าธุรกิจจะก้าวไปสู่ระดับท็อปไฟ คขาจะขอเรียนถามนะคะว่าทําไมยอดขายของที่นี่นะคะถึงได้พุ่งทยานการเติบโตในยาวนานถึง22ปีค่ะครับต้องบอกว่าตลอดช่วงหลายปี่ผ่านมานะครับเราได้มีการปรับตัวในการสร้างกลยุทธ์ให้กับนักธุรกิจของเรานะครับมีทั้งระบบ ที่เป็นในรูปแบบออนไลน์สาหรับคนที่ถนัดเรื่องของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เรื่องของออฟไลน์สําหรับนักธุรกิจเครือข่ายเรามีการทํางานอย่างหนักนะครับแล้วก็ทํางานใกล้ชิดกับสมาชิกนะครับแล้วก็มีการวางกลุธ์ต่างๆไปด้วยกันเนี่ยทำให้สถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาเนี่ยเราสามารถปรับตัวได้ไวนะครับแล้วก็ยังคงมีฐานนักธุรกิจนะครับแล้วก็มีฐานนักขายที่ยังทํางานกับเราแล้วก็เติบโตเป็นต่อเนื่องครับ เรามีตราการเยู่ที่สูงมากนะครับติดท็อป2ประเทศไทยเลยสองปีย้อนหลังเนี่ยตาการเติบโตอยู่ที่3ามเซนะครับทั้งนี้นั้นเนี่ยมาจากการที่เรามีสินค้าที่มีคุณภาพนะครับเป็นสินค้าที่เรียกว่าตอบโจทย์ในสถานการณ์ปัจจุบันคนก็ให้ความสำคัญเรื่องของการการักษาคาเป็นยิ่งขึ้นนะครับเราก็มีทั้งกลุ่มสินค้าคุณภาพที่หลากหลายแล้วก็เรียกว่าตอบโจทย์ทั้งกลุ่มผู้บริโภคแล้วก็กลุ่มนักขาาที่สามารถมีหลากหลายช่องทางในการทําธุรกิจเราครับ ปีหน้านี่ตั้งเป้าการเติบโตไว้ยังไงบ้างคะครับต้องบอกว่าก่อนที่เราสองคนจะเข้ามาทํางานที่นี่เนี่ยนะครับเราตั้งเป้าว่าเราจะนําพาองค์กรไปสู่ท็อป10นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เราก็ถึงท็อป1ทแล้วนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยตั้งเป้าในอีก5ปีข้างหน้านะครับเราสองคนจะนําพาองค์กรนะครับขึ้นไปสู่ท็อป5ฟให้ได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการที่เราไปสู่ท็อป5าในอีก5ปีข้างหน้าเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมนะครับ นี่ก็นับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจเครือข่ายขายตรงที่ผู้บริหารปรับตัวไวและพัฒนาระบบการบริหารอย่างต่อเนื่องจนเติบโตแบบไม่ยั้งเพื่อก้าวไปสู่ยอดขายระดับพันล้าน